คือทำตอนตีห้าขายหกโมงเย็นอะไรเงี้ย มันเริ่มเละแล้วอ่ะ ไม่ชอบอ่ะ เอาไปทิ้ง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูเผือกทิพย์มันทิพย์ค่ะ นี่ ไปซื้อมาแล้ว ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะปังปีนาศเลย เละไปหมด เรียบร้อย มันคันแบบยิบยิบอะ ถ้าคันก็เอามือมาอังไฟ อังความร้อน เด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 เรียบร้อยทั้งสองอย่างนะคะ อันนี้มัน อันนี้เผือก เก่ง
One eternity later.
ว้าว ช่ำๆเลยจ้า อืม น่ากินมากๆ หอมทั้งกะทิ หอมทั้งเนย มันเลยอ่ะ เฟิร์นทำมั่วๆ เฟิร์นชอบทำอาหารมั่วๆ คนกินก็กินแบบมั่วๆ ต่อไปเราก็จะใส่กะทิ เอากะทิมาใส่เลย อืม น่าจะ work เรามาทำเผือกกันดีกว่า เนี่ยกลิ่นเผือกมันออกอ่ะ คือตอนเด็กอะชอบกินเผือกทอดที่แบบมันเป็นเส้นๆน่ะ แต่พอโตมาไม่กินแล้วเหม็น อะไรที่เคยกินในตอนเด็กๆอะ
Okay.
ตอนโตก็จะไม่กินแล้ว แปลกไหมทุกคน เก่งมาก ตอนนี้เราก็มาปิ้งมันทิพย์เผือกทิพย์ที่หน้าบ้านนะคะ
Okay.
ปกติเฟิร์นก็ไม่ค่อยมาทำอะไรหน้าบ้านนะ เพราะว่าหน้าบ้านน่ะติดถนน แล้วก็เสียงรถมันก็จะดังฟูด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 ทุกคนก็จะรำคาญ ก็ต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่ามันต้องปิ้งด้วยไฟที่มันไม่ไม่ร้อนมาก คือทำตอนตีห้าขายหกโมงเย็นอะไรเงี้ย
Okay.
Run.
โอ๊ยไม่ ไฟแรง มันเริ่มเละแล้วอ่ะ <laughs> มันเริ่มเละเพราะว่ามันติดตะแกรง แล้วก็ตะแกรงมันรูเบลเลอร์เทอร์เลย
เราไม่มีตะแกรงที่เล็กกว่านี้แล้ว
ใช่ เหนือบอกว่ามันเหมือนหมูบะช่อเลย เนี่ยเฟิร์นให้ดู เผือก เหนือบอกว่าเหมือนหมูบะช่อเลย <laughs> ช่างคริส ช่างเจรจา
เพราะว่า เขาไม่ได้ใช้ผม
คือไปซื้อกินป่านนี้เสร็จแล้วไง แต่ว่ามันไม่ได้แบบอารมณ์อะไรเงี้ย กินไปฟินไป
มันไม่มีความภูมิใจ
กินกินยันความภูมิใจทุกคน แหม
และความอ้วน
ต้องกินความภูมิใจลงไปด้วย เป็นขนม ขนมไทยทุกขนมมาเฟิร์นว่าไม่ มันใช้เวลามากเลยอะ
ต้องปานีและละเอียดอ่อน
อืม นี่เป็นไงทุกคน กระจึงกระจึง กระจึงกระจึง สุกแล้วนะคะ ลูกหนึ่ง ลูกเล็กๆ ไม่หวานมาก กำลังดี รสชาติอร่อย อันนี้เผือก เผือกอะมัน มันจะเหม็นเผือกอะ ไม่ชอบอะ
มันไม่ค่อยน่ากินสุดอ่ะ
จืดมาก จืดเลยอะ ไม่อร่อย
งั้นเราไม่ทำดีกว่า
มันอร่อยกว่า เชฟกระทะหลุด เว้ย ร่วงเลย เอาไปทิ้ง
ใหม่แล้ว
เก่งมาก
ใหม่แล้ว ฮะ ปั้นไว้ตั้งเยอะกินไม่อยากกินไม่ชอบ ฟ้ามากเลย
อันนี้ชมจริงๆ
จริงจริง
อร่อย
หน้าตาดูไม่จริงใจ
วันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เป็นขนมที่ทำนานมาก มาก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  เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ
ขนมผัดมันทิพย์ยั่วๆนี่ บ๊ายบาย